ใส่โลโก้ในทุกๆ Slide ของ PowerPoint ภายใน 5 วินาทีทำอย่างไรมาดูกันครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เอาโลโก้มาวางไว้ถูกไหมครับใน Slide ที่ 1 ถูกไหมฮะแล้วก็ Copy แล้วก็ไปวางใน Slide ที่ 2 ถูกไหมครับ แล้วก็ไปวางใน Slide ต่อๆไปแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ช้าแน่นอนครับผม มีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นมาแนะนำทุกคนนะครับก็คือให้เราไปที่เมนูที่ชื่อว่ามุมมองครับ เลือกไปที่ต้นแบบ Slide จากนั้นนะครับเราก็วางโลโก้ของเราครับณตำแหน่งที่ต้องการเลยครับผมวางตำแหน่งที่มุมขวาด้านล่างนะครับในหน้านี้นะครับท่านจะวางกี่ชิ้นก็ได้เลยนะครับผม เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับให้กดคลิกปิดมุมมองต้นแบบครับ และตอนนี้นะครับ Slide ของเราทุกๆ Slide ครับก็จะมีโลโก้อยู่แล้วครับแถมไม่สามารถเลื่อนโลโก้ได้ด้วยนะครับ ถ้าท่านต้องการจะขยับโลโก้นะครับก็ไปที่เมนูเดิมครับมุมมอง เลือกต้นแบบ Slide ครับแล้วก็ขยับโลโก้ตรงนี้เลยครับผม ลองทำกันดูนะครับท่านใดทำได้แล้วคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
ดูคลิปจบแล้วสามารถติดตามอาร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับโดยการพิมพ์คำว่าครูอาร์มในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ ขอบคุณมากครับผม